สวัสดีครับ ผมช่างนายพนักงานร้าน 185 Service วันนี้เราจะพามาดูปัญหาเจ้า Mazda CX-3 ปัญหาก็คือแอร์ไม่ตัด ท่อเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าเราจะแก้ปัญหายังไง เราจะทำการเปลี่ยนเซ็นเซอร์หน้า EVA ก่อนอื่นเราต้องรื้อเก๊ะแล้วก็ถอดคอนโซลออกมาก่อนครับ
นี่นะครับ ถอดเพื่อ เปลี่ยนหางโทโมตัวปัญหาตัวนี้ครับสีเขียวๆนะครับ แค่ตัวเดียวครับ ค่าโอห์มมันเพี้ยนครับ มันเลยทำให้ไม่ตัดหรือบางคันตัดบ้าง ไม่ตัดบ้างครับ ตลอดจนไม่เย็นนะครับ แล้วแต่เคส แต่จากการตรวจเช็คแล้วเปลี่ยนในตัวนี้แหละ หรือขนาดนี้เพื่อสายนี้เส้นเดียวอ่ะ <laughs> นี่ของเก่านี่ของใหม่ วัดค่าโอห์มดูก็ได้ ถอดมันออกมาแล้วครับผม 9 อ่ะบอกแล้ว
เสร็จแล้วครับผมเราได้ทำการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับ หากท่านใดต้องการใช้บริการสามารถติดต่อได้ที่หน้าเพจร้าน 185 Service นะครับ เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นครับ ร้านเปิดให้บริการทุกวัน และพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ